สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เทปนี้นะคะเราจะต้องทักทายกันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนื่องจากวันนี้เราจะมีเมนูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาฝากค่ะอาจารย์รุ่งนั่นก็คือ
ซูชิ
ซูชิหรือว่าข้าวปั้นญี่ปุ่นนั่นเอง
ค่ะ
That I haven't seen your face. I'm trying to be strong, strong, but the strength I have is washing
งั้นเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะเรามาเริ่มกัน่เลยเริ่มจากอุปกรณ์เครื่องปรุงที่ใช้ในการทำซูชิในวันนี้ประกอบด้วย
ใช ก็จะมีข้าว
อือหืออันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่น หน้าตาหน้าตาข้าวเขาก็จะเป็นแบบว่า
เม็ดกลมๆอ่า
อ่าเม็ดกลมๆสั้นๆนี่
อันนี้ไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ใช่ค่ะ
อ่าถัดมาค่ะ
มีข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ถัดมาก็จะมีน้ำส้มสายชูญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็อันนี้คือเหล้ามิรินหรือว่าเรียกอย่างคือเหล้าหวาน
อ่าฮะค่ะ
นะคะเสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายมีเกลือป่น
ค่ะ
นะคะนี่คือองค์ประกอบของส่วนผสมที่ใช้สำหรับข้าวแล้วก็มีน้ำเปล่า
ที่ใส่ อ๋อเวลาหุงอ่าเวลาหุงข้าวคือต้องใส่อุปกรณ์เอ้ยเครื่องปรุงเหล่านี้
ใช่
Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah, nah. Girl, I know mistakes were made between us two.
แต่นี้พอพอเวลาหุงข้าวเสร็จสรรพเราก็ต้องไปคลุกกับน้ำซอสใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
ก่อนก่อนจะหุงข้าวนี่เขาจะต้องซาวข้าวเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมง
อืม
เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นมันก็กึ่งๆเหมือนประมาณว่าเหมือนกับข้าวเหนียวบ้านเราแต่ว่าแต่ว่าเรานี่จะแช่นานอันนี้แค่แค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะคะ
เหมือนข้าวเหนียวหรือเปล่าใช่ไหมอืม ครึ่งชั่วโมงอ่าฮะแล้วค่อยเอาไปหุงนะคะอ่า
ค่ะ ทีนี้เราเราก็เริ่มต้นเราแช่ข้าวก่อนทีนี้ข้าวซาวมาแล้วเราก็เอาน้ำตามอัตราส่วน
ค่ะ อ่าฮะอัตราส่วนเท่าไหร่เอ่ย
นะคะ คือข้าวสองถ้วยน้ำสองถ้วยครึ่ง
อ่าฮะค่ะโอเค
ตามส่วนของเขาแล้วก็เทน้ำเข้าไป
ใส่น้ำเข้าไปเลยนะคะ โอเค
เสร็จแล้วเราก็
จัดการหุงได้มาหุงข้าวที่บ้านนี่แหละใช่ไหมอืมโอเค
อ่าเอาใส่ในหม้อแต่ตอนนี้ตอนนี้เราแช่ก่อนเรายังไม่หุงนะคะ
อือฮะ ค่ะ
เราก็เอาทิ้งไว้สามสิบนาที
สามสิบนาทีแล้วค่อยเริ่มหุงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งอ่าโอเค
ใช่อ่าเราเก็บไปหุงก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปหุงก่อนนะคะนะคะ
ทีนี้ช่วงเวลาเราคอย
อือฮึ
หุงข้าวเราก็มาทำน้ำซอสกัน
อ๋อค่ะอันนี้เป็นน้ำซอสสำหรับไว้
นะ ไว้สำหรับคลุกข้าว
ไว้สำหรับคลุกข้าวอ๋อเดี๋ยวหุงเสร็จปุ๊บก็คือต้องเอาน้ำซอสตัวเนี้ยไปคลุกใส่ข้าวอ่าโอเคแล้วแบบ
ซูชิ ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะมี
รอหุง
น้ำตาลทราย
ค่ะ
เกลือป่น อุปกรณ์ช่วยนิดนึง
ขอช้อนนิดนึงโอเค เกลือป่น
เกลือป่นนะคะ
ตามด้วย
แล้วก็อันนี้น้ำส้มสายชู
อันนี้คือน้ำส้มสายชูญี่ปุ่น
น้ำส้มสายชู ญี่ปุ่นถามว่าใช้ของไทยได้ไหมก็ได้แต่ว่า
นะคะ อ๋อ กลิ่นมันไม่เหมือนกันแน่เลย
กลิ่นจะแรงแล้วรสชาติก็จะเปรี้ยวมากกว่ากัน
อืม อืม
นะคะ แต่มันรสชาติจะเป็นแบบเหมือนประมาณว่าอาหารญี่ปุ่นกึ่งไทยไทย
ใช่นะคะถ้าเกิดใช้แบบนี้ก็จะแบบ original นิดนึงเหมือนไปกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างเลย
อ่าถูก เสร็จแล้วนะคะเราก็
อ่า ตั้งไฟนะคะ
ตั้งไฟ โอเคแล้วก็คน
ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นหอมๆนะคะเป็นกลิ่นน้ำส้ม สายชูญี่ปุ่นกับเหล้ามิรินนี่โชยมาแล้ว
อ่านะคะ ค่ะเอานะคะก็ก็น้ำน้ำซอสเราก็
ตอนนี้ น้ำซอสเรียบร้อยแล้ว
ร้อนแล้วทีนี้
ข้าวก็สุกแล้ว
ข้าวเราที่เราเอาไปแช่ไว้แล้วเราก็หุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า ก็ไปหุงเมื่อกี้เรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะนี่ข้าวเดี๋ยวเราก็จะอ่าเทน้ำซอสใส่
จากนั้นก็เอาน้ำซอส ราดไปได้เลยนะคะอาจารย์โอเค
ค่ะใส่หมดเลย
อืมจากนั้นก็ทำการ
แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
แต่ทีนี้จริงๆแล้วการคลุกข้าวเนี่ยมันก็กึ่งคล้ายๆเหมือนกับเราทำข้าวเหนียวมูนนะคะ
อืมใช่
ทีนี้พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเขาให้มันดูดน้ำแป๊บนึง
อ๋อแสดงว่าคลุกเสร็จอ่ามันต้องต้องทิ้งไว้นิดนึงไอ้ตัวน้ำซอสมันจะได้ซึมเข้าไป
เพราะฉะนั้นข้าวเราก็ต้องร้อน ค่ะ ก็ประมาณ สักห้านาทีสิบนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ กำลังจะบอกว่าเห็นคลุกแล้วเหมือนจะทำข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> แต่นี่ทำซูชินะคะ
นี่เราก็ต้องทำใช้ความไวนิดนึงให้มันเข้ากันไวๆแล้วเราก็เพื่ออาศัยความร้อนของข้าว
ข้าวให้มันดูดน้ำซอสเข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
เสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อน
โอเคพักไว้ก่อนห้านาทีนะคะ
จ้ะ
อ่าตอนนี้ข้าว
ได้เวลา
ได้ที่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาห่อกันนะคะอ่าโอเค
ใช่ค่ะ ก็เราก็จะขอห่อเป็นข้าวห่อสาหร่ายรวมเนาะก็จะมีสาหร่าย
ค่ะ ค่ะมีสับ
โนริสาหร่ายเนี่ยนะคะแล้วก็มีข้าวซูชิแล้วก็
แผ่น ค่ะอันนี้ไส้วันนี้ไส้จะมีไส้ผักแตงกวา
มี ก็มีแตงกวา อันนี้แอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะแล้วก็ปูอัด
ฮะ หน่อไม้ฝรั่งนั่นเองแครอท ค่ะอันนี้ก็คือเราหั่นมาแล้วให้เป็นยาวๆแบบนี้นะคะซอยๆ
ตาอ่าตามตามลูกของเขานะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะดูวิธีการห่อนิดนึง
จ้ะ
อ่าเปิดมาข้าวของเราดูดซึม น้ำซอสเข้าไปแล้วนะคะเอาสาหร่ายแผ่ไว้บน
เอาวางไว้บนเสื่อ
เสื่ออันนี้เขาเรียกเสื่อใช่ไหมก็จะบอกว่าเรียกว่าอะไร
ค่ะ
เสื่อเขาเรียกเสื่อ
เขาเรียกเขาเรียกว่าเสื่อค่ะเสื่อ
อืม
ก็เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ
อือหือ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่มันหนาถ้าหาให้ให้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนห่อแล้วมันจะแตก
มันใช่ค่ะแล้วก็เอามือจุ่มน้ำนิดนึง
อ่า แล้วก็เกลี่ยให้มันมิดทั่วนะคะ อันนี้เราเป็นเทคนิคจะบอกว่าเคยลองห่อโอ้โหดูไม่จืด
เละไหมคะ
ไส้นี่ปริ้นออกมาเลย
ลัก
<laughs> ทะลักนะคะเพราะฉะนั้นนี่อย่างดูเทคนิคอาจารย์ห่อนี่คือข้าวจะไม่ได้หนาเลยนะข้าวบางๆเท่านั้นเองนะคะ เราต้องเอามือชุบน้ำบ่อยๆนะแล้วก็กด
เพื่อที่จะทำให้
เออไม่งั้นมันจะติดนะคะแล้วก็เกลี่ยไปให้ทั่ว
ข้าวไม่ติดมือ
เพราะฉะนั้นเตรียมน้ำใส่ถ้วยไว้ด้วยนะคะอันนี้เคล็ดลับนะไม่งั้นจะเกลี่ยไม่ได้แบบนี้นะมันจะเละไปหมดเลยนะคะ อ่า โอเค นี่ก็ได้ข้าวอยู่บนสาหร่ายอย่างสวยงามแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไส้ไปใส่ค่ะ
ก็ใส่ไส้ อ่าแตงกวาวาง
แตงกวานะคะตามด้วยหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็
แล้วก็แครอท
แครอทแล้วก็
แครอทนี้ต้มมาแล้วนะคะทุกอย่างอันนี้ต้มมาแล้วยกเว้นแตงกวาที่เราไม่ได้ต้มนะโอเค
ค่ะ แล้วก็ใส่ปูอัดที่ผ่าครึ่ง
อันนี้ปูอัด ผ่าครึ่งนะคะ
ทีนี้เวลาม้วน
อืมอันนี้เทคนิคเลย
เวลาม้วนข้าวนะคะเราก็
ห้ามกระพริบตา
ม้วนไป
ค่ะ
แล้วก็ต้องจับเสือไปข้างหนึ่งแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัว
อืม
กิ้งกิ้งไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเราเราม้วนไม่แน่น
อือฮึ
เวลาเราผ่าแล้วไส้มันก็จะจะ
มันแตก ค่ะ
มันก็จะไม่สวย
นี่อันนี้ต้องฝึกนะนี่เทคนิคสำคัญในการห่อต้องกดไปเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บ ได้แล้ว
นี่เราก็จะได้ ซูชิห่อสาหร่ายหน้าตาอย่างนี้
ยาวๆนะ
นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราจะทานเราก็ต้องมาตัดกัน
มาตัด
มีดก็ต้องจุ่มน้ำนิดนึง
มีต้องจุ่มน้ำด้วยไม่งั้นหั่นไปปุ๊บติดข้าวอีกเหมือนกับมือเรา
อ่าค่ะที่แล้วเวลาตัดเนี่ยถ้ามีดเรามีดเราไม่คม
อ่าฮะ
ก็จะกดทำให้ซูชิเราแบน
อ๋อมันจะไม่สวยใช่ไหมเดี๋ยวบางทีเผลอๆจะแตกด้วยซ้ำคมนิดนึง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ทีนี้เราเราก็ต้องอาศัยที่ที่มีดมันคมนิดนึง เวลาเวลาหั่นเราก็เฉือนเอาอย่างเงี้ยค่ะอย่า อย่ากดเหมือนเหมือนเราหั่นหมูหั่นอะไรโมโหใครมากดลงไปอย่างงี้มันก็จะแบน
กดไปเลยทีเดียว รู้แล้ว มันก็จะแบนรู้แล้วคล้ายๆกับตอนนั้นที่เราทำแซนด์วิชใช้วิธีการเลื่อย
ใช่แล้ว อ่าถูกถูกถูก
เลื่อยเลื่อยเลื่อยมันก็จะไม่แบนอ่าโอเคอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อความสวยงามนะโปรดสังเกตนะคะ อันนี้จะเห็นว่าอาจารย์จะเอามีดจุ่มน้ำนะคะ เรื่อยๆเลยเวลาหั่นนะป้องกันข้าวมันเหนียวหนืดนะคะติดที่มีด
เนี่ยหน้าตาของเราจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้ นี่ได้แล้วนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือสูตรการทำซูชิแบบง่ายๆนะคะทำรับประทานเองที่บ้านก็ได้หรือว่ามีฝีมือแบบโอ้ยขั้นขั้นเทพแล้วเนี่ย
จ้า อ๋อ
ทำขายได้เลย
ได้ได้ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์รุ่งเช่นเคยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเทปหน้าติดตามชมนะคะว่าจะมีอะไรอร่อยๆมาให้กินอีกบ้างวันนี้อ่อนกับอาจารย์รุ่งก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สโยนาระ
눈빛이 빛나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. 머리를 꺼놨지. Oh, oh, yeah. 나 미미미미미미 미치고 싶어. 더 빨리.